สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ที่กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างขวางนั่งสบายนะคะ คันนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ vtec นะคะ สภาพดีมากค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะนะคะ บอดี้สวยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ยางใหม่ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองผ่านเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ